เออ
ตัวนี้บ่โดนนี่ มันก็ปลูกได้บ่ถึงเดือนมั้ง
น่ะ
อาจสิเดือนหนึ่ง
ก็สิอ้วนๆ กว่าละเนาะ
กำลังสิเป็นหัวแล้วนี่
น่ะ
นี่ อันนี้มันบ่เป็นหัวเลยนี่ มันสิเป็นแนวนี้ไปเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Benzzz สุทธิชัยครับ พี่น้องครับ เฮ็ดอิหยังน้อผู้นี้เนาะ
เอาหญ้าออกจากผัก
เอาหญ้าออกจากผักนะครับ
เสียหญ้าผัก
หวยผักหอมได้นี่เนาะ แนวนี้เนาะ
หอม
หอมบัวบ่ เขาเอิ้นหอมบัวอยู่บ่นี่
หอมเลย ผักบัวเลย
บัวเลย บัวเลย มาแต่ โอ้ เอามาแต่เมืองเลยบ่
ค่ะ
ฮะ
แต่ว่าเขาเอิ้นผักบัวเลย
ผักบัวเลย ห่วย กลับมาแต่เมืองเลยนะ คือ แม่นบ่
บ่ฮู้ต้นกำเนิดมาแต่ไสบ่จัก
ห่วย มันคือ บ่ มันคือเป็นกอแปลกๆ เด้ เป็นกอน้อยๆ กอจั่งใดดอกเนาะ
เขาขย เอาต้นขยายพันธุ์ มันสิบ่มีหัว มันสิบ่ออกหัว
ผักหอมบ่มีหัว บ่แม่นดอก
เออ ก็มี
ตั๋วกันไปเรื่อยๆ เด้นี่
แต่ว่าขยายพันธุ์เขาเอาแบ่งออกไปขาย ไปปลูกเลย
โอ้ มันคือบ่มีอัน หมายถึงว่าหยังมันบ่มีหัว
ก็สิมีบ่จักแม่น แต่ว่าแม่ปลูกได้ ปลูกมานี่แม่บ่เคยเห็นหัวมัน มันมีแต่ขึ้นเป็นอันใบขึ้นเลย
ปลูก
ขยายพันธุ์โดยการแบ่งเอาออกไปปลูก
บ่
บ่ได้ขาย
หัวมันบ่ใหญ่สมบ่หรือจั่งใด
บ่
ห่วย แม่นอยู่บ่เนาะ เคยเห็นแต่หอมมันก็ต้องมีหัวใหญ่ๆ นั่นตั๋ว
บ่ แต่ตัวนี้มัน
ปลูกจนเฒ่าแน่ได้เด้นี่ แบบนี้นี่
ปลูกโดนแล้วได้นี่ มันบ่เป็นหัวนี่
ยอด อันใบมันจนเลี้ยวเบิดอันนั้นเนาะ
ตัดแต่ใบมันออก
ว่ามันบ่มีหัว บ่เชื่อดอก ดกเบิ่งนะ ดกให้เบิ่งเบิ่ง ดกเบิดกอนั่นน่ะ กอใดก็ได้มึง มันสิตั๋วกันโพดแท้ หอมบ่มีหัวเพิ่นว่า
นี่ล่ะ
ห่วย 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 พี่น้อง
บ่มีหัวจ้ะ
หอมบ่มีหัวตัวนี้
บ่มีหัวมันใหญ่ ขยายพันธุ์เอาต้นมันไปขาย
อีหลีตัวนี้ โอ้ ว่าแม่นตั๋วกันที่สัตว์ เนี่ย หอมบ่มีหัวพี่น้องครับ
ปลูกหลายโดนแล้วเด้นี่ 2 ปีแล้วนี่
แม่นบ่แม่นผักแป้นเนาะ มันเป็นเดี่ยวๆ จังซี่เขาเอิ้น สิแม่นกระเทียมก็บ่แม่น กระเทียมก็มีหัวนะพี่น้องครับ อันนี้เป็นผักหอม ผักหอมเลย ห่วย
เอิ้นผักบัวเลย
ผักบัวเลย หมายถึงว่าหยังน้อบาดนี้ ผักบัวเลย
จัก บ่จัก
บ่มีหัวเลยบ่ ก็เลยว่าผักหัวมันโจดโลดขึ้นไปเลยจั่งซี้บ่
บ่ฮู้คือกัน
ก็ได้ว่าผักบัวเลย
เอิ้นแต่พ่อแต่แม่พาเอิ้นผักบัวเลย มันต้นใหญ่ มันสมบูรณ์ มันสิงาม มันสิ อันนี้มันบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยมัน กินแต่ผักบัวแบง บัวแบง บัวแดง บัวเลยนี่บ่ค่อยได้กินปานใด
น่ะ สวย
ถ้ามันงามนี่ มันงามนี่ มันเป็นดอก ดอกคือหอมแบงนี่ล่ะ หรือเขาปลูกทางอันนี้บ่ ปลูกเอาเม็ดมันอันนี้บ่ นี่เม็ดมัน
ใช่ล่ะ
นี่เด้เม็ดมัน
โอ้
ขยายพันธุ์โดยใส่เม็ดบ่จักนี่
เว้าไป เจ้าหันว่าเจ้าแบ่งออกมาปลูกอยู่
บ่ แม่นอยู่ แบ่งอยู่ แต่ว่าทางหนึ่ง อีกทางหนึ่งอาจจะเป็นเอาเม็ดมันก็ได้
บ่
เว้าสองอย่างนี่เดียว
ติ
เอาไปปลูกใส่นอบาดนี่ อย่าไปขยาย
ปลูกแถวนี้ล่ะ โอ้ ผักเจ้าก็งามอยู่เนาะ
มีแต่หญ้า
ผักชีเนาะ ผักปลอดสารก็มีหญ้าเนี่ยนะ
ปลอดสารบ่ได้ใส่ยาจักเทื่อ
เอามาเปรียบเทียบเบิ่งอันให้พี่น้องเบิ่งแหน่นี่ กับผักบัวปกตินี่ กับผักบัวบ่เลยนี่
บัวแบง
ผักบัวแบงบ่แบบนี้
ตัวนี้ผักหอมแบง
ตัวนั้นผักบัวเลย
ตัวนี้เขาก็
นี่ปลูก กับผักบัว ผักบัวอุบลบ่จักเดี๋ยวเนาะ
ตัวนี้
นี่ นี่พี่น้องครับ
เขาก็ปลูกบ่โดนนี่
ผักบัวปกติเฮาเนาะ ดกเบิ่งละจักหัวหนึ่ง ดกเปรียบเทียบกันให้พี่น้องเบิ่ง อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่งเด้อ เออ
ตัวนี้
เดี๋ยว
บ่โดนนี่ เขาก็ปลูกได้ บ่โดน บ่ถึงเดือนมั้ง
น่ะ
อาจสิเดือนหนึ่ง
ก็สิอ้วนๆกว่าละเนาะ
กำลังสิเป็นหัวแล้วนี่
น่ะ
นี่ อันนี้มันบ่เป็นหัวเลยนี่ มันสิเป็นแนวนี้ไปเลย ขยายพันธุ์โดยการแยกไปปลูกเป็นกอเป็นกอเลย อันนี้มันเป็นหัวนี่
เอาใส่ต้มใส่นั่นใส่นี่ก็ได้ ผักบัวเลยก็คือกันบ่
บัวเลย
ปลูกเฮ็ดหยัง บ่มีหัวนี่
ปลูกกินใบเด้อเนาะ
โอ้ กินใบเนาะ ใส่ลาบใส่ต้มเนาะ
ตัดใบมันไปกิน เดี๋ยวไปขยายพันธุ์ไว้ บ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้ ผักบัวเลยนี่สิบ่หายากแล้ว บ่ค่อยมีผู้ปลูก มีแต่หอมแบง หอมแดง หอมแบง หอมแดงนี่
โอ้ เอา
พริก
พริกก็งาม
สารพิษ
พริกยามนี้ก็ระวังฝน ระวังเน่าแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องครับ ระวังความชื้น
หอมเปรย์
โอ้ นี่ก็เบี้ยผักอีตู่ตั๊วนี่
ผักโหระพา
เออ เบี้ยแมงลัก เบี้ยอันโหระพาก็มีนั่น ทั้งลุ่มโหระพา โอ้ ทั้งลุ่มอัน
นี่กะเพรา
ผักกะเพรา
นี่เด้ ใบกะเพรานี่แยกไปปลูก
เห็นอยู่ตั๊ว เห็นหลายต้นอยู่ นี่ก็ผักกะเพราพี่น้องครับ เป็นผักชี
นั่นดิ
ผักชีลาว ใส่อ่อมเนาะ โอ้
นั่น ผักอีตู่
เบี้ยกับผักอีตู่ครับ เบี้ยผักอีตู่ก็มีนะครับ อันนี้ก็เบี้ยมะเขือเทศ มะเขือส้มพี่น้องครับ โอ้
ปลูกพอได้กิน
สารพัดผักตัวพอได้เก็บอยู่พี่น้องครับ
นี่ขึ้นฉ่าย
นี่ก็เป็นผักชีไทยนะครับ ซ่อนอยู่นี่ก็บ่แม่นหญ้าเด้พี่น้องครับนี่ <laughs> ผักหอมเปรย์ตัวนี้ โอ้ มันหันหญ้าบ่ได้เอาออก ฝนตกหลายงวดก็เลยเฮ็ดเวียกมันแหน่ บ่ได้เบิ่งดกหญ้าเลย เผลอแป๊บเดียว
หญ้าท่วม
เรียบร้อยเลยพี่น้องครับ หญ้าท่วม นี่ก็ผักสะระแหน่ สะระแหน่เพิ่นว่า
สะระแหน่
ผักสะระแหน่ครับพี่น้อง ผักสะแงะนะครับ ทางอุบลเอิ้นผักสะแงะ ผัก ลางคนก็เอิ้นผักหอมโป้ เออ บ่แม่น อิหยังเกาะ
ผักอีโป้
ผักอีโป้ ผักชีโป้ อิหยังล่ะ นี่ก็ผักบุ้ง ว่าสิเอาไปผัดพี่น้องครับ
กะเพรา
ผักบุ้งก็งามๆ นะครับ โอ้
บักแตง เห็น บักถั่ว
เห็นแปลกๆ อยู่นี่ล่ะ เห็นหอมจนสิอัน
หลายปี
เฒ่าจนสิโว้ยเบิดอ่ะ เพิ่นว่าผักหอมบ่มีหัวตัวนี้ หัวบ่เชื่อดอกว่า แม่นอีหลีครับพี่น้องครับ จั่งซี้ก็มีครับ เอ้า ถ่ายพี่น้องเบิ่งผักหอมบ่มีหัว <laughs> เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็บ่ตั๋วครับพี่น้องครับ ยายไพบ่ตั๋วเฮา ฝากพี่น้องแหน่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครบ์ให้เบิ่งแหน่ เว้าเป็นอยู่บ่ โอ้ย
เว้าบ่เป็น ไปโลด
ไปโลดแล้วบ่ เจอใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์เด้อ เป็นกำลังใจให้กันครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ